เดี๋ยวก่อนคนไข้จะมา ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
เสื้อหมอคุณแม่นี่นะ เดี๋ยวขอตรวจหัวใจก่อนนะคะ
ได้ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย เป็นหมอนี่เหนื่อยจริงๆเลย เวลาพักก็ไม่มี เช้าถึง4 โมงก็อยู่โรงพยาบาล5 โมงก็ต้องมาต่อที่คลินิกนี้อีกโอ๊ย ปวดหัวปวดหัว เอ๊ะโลนี้ลูกเราหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นมาเล่นที่คลินิกเลย เดี๋ยวก่อนคนไข้จะมา ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
แม่หนูมาแล้วอ้าวแม่ไปแล้วว่า เอ๊ะ เสื้อหมอคุณแม่นี่นะ ลองใส่สักหน่อย ไม่เคยใส่ชุดหมอมาก่อนเลยนะเนี่ย คุณแม่นี่ตัวเล็กมากเลยนะไซส์เดียวกับเราเลย มันจะติดเหลือกระดุมเราเด็กจริง ใส่ได้พอดีเลย เดี๋ยวใส่ที่ตรวจอกก่อนแล้วกัน โอเค ใครอ่ะ
คุณหมอเกตคะ
ใครเนี่ย
คุณน่ะเป็นใครคะคุณหมอเกตอยู่ไหนคะ
โอ้ ได้เวลาสนุกแล้วเรา นี่แหละค่ะคุณหมอเกตค่ะ
ฮะคุณหมอเกตคุณหมอเกตได้ตัวเตี้ยขนาดนี้นะคะคุณหมอเกตมัดผมใส่โบปล่อยผมยาวๆเลยนะคะ
อ๋อพอดีว่าหมอเกตอะค่ะย้อนไปในอดีตอะค่ะก็เลยตัวเล็กคนไข้ไม่ต้องตกใจนะคะหมอเกตเองค่ะ
เฮ้ยย้อนอดีตได้ด้วยอะถ้าเราย้อนอดีตได้ เราก็ต้องย้อนไปเป็นเด็กตัวเล็กๆดำๆฟันเหยินๆพูดแล้วหัวเราะเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะคนไข้
ตลก ใช่ค่ะ เดี๋ยวว่าแต่ปวดหัวค่ะต้องทำไงอะ
ปวดหัวอันดับแรกขอตรวจหัวใจก่อนนะคะ
ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย หมอจริงหรือเปล่าวันนี้หัวใจอยู่ตรงหน้าผาก
โอ๊ยขอโทษนะคะคุณหมอลืมไปค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
มาเตะเลยค่ะคุณหมอ
ตุ๊บอุ้ย
คุณหมอคะเดี๋ยว
อุ้ยตุ๊บ
คุณหมอไม่ได้ใส่อันนี้ค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
คุณหมอคะคุณหมอจริงปะเนี่ย
หัวใจคุณไม่ปกตินะคะ
ค่ะคุณหมอพอแล้วค่ะหัวใจเอาข้างในมีแสงสีอะค่ะกำลังแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้อยู่อะค่ะคุณหมอ
อ๋อ ค่ะค่ะเรียบร้อยค่ะ
คุณหมอทำไมไม่ถามอาการหนูล่ะคะ
อ๋อลืมค่ะขอโทษค่ะ
ถ้าคุณหมอไม่ถามอาการแล้วจัดยาให้เอายาแก้ปวดฟันไปให้ทำไงล่ะคะคุณหมอ
ขอโทษค่ะ อาการคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดหัวตัวร้อนนะคะ
หัวจะร้อน ไม่เห็นตัวร้อนเลยตัวเย็นปีเลย
คุณหมอคะแล้วเล่นหน้าผากฉันเถอะค่ะ
เดี๋ยวจัดยาให้นะคะ ปวดหัวตัวร้อนต้องกินยาแก้ท้องเสียถึงจะหาย ออกจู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 หายเลย นี่ไงเจอแล้วยาแก้ท้องเสีย นี่ค่ะคนไข้กินเช้ากลางวันเย็นนะคะ
ค่ะ
กินครั้งละ5 เมเกอร์ค่ะ
ยาที่ไหนคะคุณหมอกี่ครั้งละ5 เม็ด
อุ๊ย5 เม็ดแป๊บเดียวหายเลยค่ะคนไข้
ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ย
ทั้งหมด500,000 กว่าค่ะ500,000 กว่าค่ะ
500,000 กว่า แต่ว่าฉันจะมาแค่120อะค่ะ
120ก็ได้ค่ะได้หมด120ก็ได้ค่ะได้หมด
เสียงดังอะไรกันนะคะลูกอ้าว
อุ้ยแม่
หนูไม่จัง มาหาคุณหมอเกตเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูปวดหัวค่ะทำไมน้องเอายาแก้ท้องเสียให้อ่ะ
ฮะ เกลลี่ ทำไมเล่นแบบนี้คะลูก
อะไรอ่ะหนูเป็นคุณหมอนะแม่
ในเขาบอกว่าคุณหมอเกตย้อนกลับไปในตอนเด็กอะค่ะ
จะไปย้อนกลับได้ไงล่ะนี่มันปัจจุบัน ขอโทษคุณพี่ก่อนค่ะ
กดโต๊ะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออหนูใหม่งั้นเดี๋ยวคุณหมอจ่ายยาให้นะคะ แล้วก็ฟรีไปเลยนะคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าถือว่าขอโทษแล้วกันนะจ๊ะเขาเป็นคนไข้นะลูกนะแล้วหนูเป็นลูกของคุณแม่ทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ เอาไว้หนูโตเนี่ยหนูรีบๆเรียนให้สูงๆแล้วก็เป็นหมอนะคะรู้ไหม
ก็หนูอยากได้ตังค์อะค่ะคุณแม
งั้นเดี๋ยวช่วยแม่จ่ายยาให้พี่ๆนะเดี๋ยวแม่ให้ตังค์หนูเองเข้าใจไหมคะ
่ โอเคค่ะคุณแม่
เก่งจังเลย